รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
วันนี้หนึ่งถ้วยกาแฟก็จะพูดถึงเรื่องราวของ การสู้รบระหว่างจีนกับญี่ปุ่น สู้กันมาครั้งที่หนึ่งแล้ว ครั้งที่สองก็สู้กันอยู่ นะครับสู้กันไปสู้กันมาเพราะว่าญี่ปุ่นเองเขาก็ อยากจะขยาย อิทธิพล นะครับอยากจะขยายอิทธิพลครอบคลุมโลก เหมือนเหมือนกับพวกโปรตุเกสทางฝั่งตะวันตก แต่ก็ยังว่าล่ะครับอยู่ที่ผู้นำ ผู้นำอยากลูกน้องก็ล้มหายตายจากไปเหมือนกัน ทีนี้เรามาดู จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของสงคราม นะครับ เกิดขึ้นในฤดูร้อนปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ว่าจุดเปลี่ยนเพราะว่าโตโยโตมิฮิเดโยชิ ชื่อญี่ปุ่น ล้มป่วยกระทันหันนะครับ จนไม่สามารถที่จะออกว่าราชการได้ แต่ก็มีข่าวปิดไม่ให้ทหารแนวหน้ารู้และข้าศึกรู้เด็ดขาดเดี๋ยวถ้ารู้แล้วจะเสียขวัญ และกำลังใจที่จะสู้รบเพราะว่า ผู้นำป่วย กระทันหัน ดังนั้นฮิเดโยชิก็คงรู้ตัวเองแล้วครับว่าเวลาเหลือน้อยทุกทีทุกที นะ เพราะว่าหายใจพะงาบพะงาบเป็นปลาบูทองอยู่ ก็เลยออกคำสั่งแล้วครับออกคำสั่งสุดท้ายที่เตียงเขานั่นแหละนอนพะงาบพะงาบอยู่ บอกว่าให้ถอนทหารออกจากเกาหลีทั้งหมด นั่น แล้วก็แต่งตั้งผู้สืบทอดอำนาจ ตามเจตนารมณ์ของ ฮิเดโยชิ ผู้ที่สืบทอดอำนาจของฮิเดโยชิ ยังเด็ก ยังไม่โต ชื่อว่าโตโย ชื่อว่าทโยโตมิฮิเดโย ริ ยังวัยยังเด็กอยู่ มาแทน แต่เด็กเกินไปก็บริหารงานไม่ได้ ก็เลยตั้งผู้สำเร็จราชการขึ้นมา ชื่อโงะไทโร หรือผู้อาวุโสทั้งห้า ที่คัดเลือกมาจากสภาไดเมียว มาจากไดเมียวผู้ทรงอำนาจที่สุดในตอนมีห้าคนนะครับมีอำนาจมาก สั่งซ้ายหันขวาหันได้หมดทั่วประเทศ ให้มาเป็นผู้บริหารราชการแทน และคณะบริหารชุดใหม่ก็ไม่ใช่พวกที่ฝักใฝ่ในสงครามแล้วครับ แก่แล้ว นะก็เลยทำให้ทิศทางการบริหารประเทศญี่ปุ่นตอนนั้น ที่มุ่งเป้า จะล่าอาณานิคมก็ต้องหยุดไป จนกระทั่งวันที่สิบแปดกันยายนปีหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด นะฮิเดโยชิก็เลย อสัญกรรมเพราะว่าป่วยมาหลายวันละ สั่งทหาร ไปรับทหารญี่ปุ่นออกจากเกาหลี นะครับเป็นการเคลื่อนพลครั้งสุดท้ายของญี่ปุ่นในสงครามครั้งนั้น นะ แน่นอนที่สุดแล้วครับว่าเมื่อญี่ปุ่นไปขนคนออกมาทางจีนก็ถือโอกาสแล้วครับทีนี้ เรือรบของจีนและเกาหลีก็สนธิกำลังกันไม่ยอมให้ญี่ปุ่นถอยอย่างง่ายๆแหละ จะตีให้ตกทะเลแล้วทีนี้ จึงเกิดการปะทะกันครั้งสุดท้ายขึ้นในวันที่สิบหกธันวาคม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด เมื่อกองเรือญี่ปุ่นเดินทางมาถึงบริเวณช่องแคบโนนยาง ตีกันตรงนั้นแหละ กองกำลังเกาหลีและจีนที่ซุ่มรออยู่ก็โจมตีกองเรือญี่ปุ่นด้วยธนูไฟและปืนใหญ่ ยุทธนาวีนี้รู้จักกันในนามว่ายุทธนาวีโนนยาง มันชื่อบ้านเราเนี่ยโนนยาง <laughs> โคกยางโนนยางเนี่ยประมาณนี้นะแต่เขาชื่อโนนยาง แล้วก็ถือว่าในการปะทะครั้งนั้นเรือญี่ปุ่นถูกจมไปกว่าครึ่งหนึ่ง มาห้าร้อยลำจมไปตั้งสองร้อยห้าสิบ ทำให้การล่าถอยของกองทหารญี่ปุ่นต้องหยุดชะงักไปด้วยเหมือนกันเพราะ เรือไม่พอคน เป็นการปิดฉากสงครามด้วยความพ่ายแพ้แบบหมดรูปแบบย่อยยับอับจนของกองทัพญี่ปุ่นที่เกรียงไกร นะครับ เมื่อสู้ไม่ได้ญี่ปุ่นก็หันมาเจรจา สงบศึก ยอม ก็เกิดขึ้นในปีพันเก้าร้อยห้า ปีพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ทางญี่ปุ่นก็ได้ดำเนินการส่งทูต นะครับส่งทูต ดำเนินการทางการทูตแหละครับมาที่เกาหลีมาที่จีนหลายครั้งเจรจา สงบศึก ในที่สุดก็มีการส่งเชลยศึกหลายพันนาย กลับประเทศญี่ปุ่น แต่ก็ไม่มากครับน้อย ตายก็เยอะ บาดเจ็บก็ยัง นะไม่อยากกลับญี่ปุ่นก็มี ในที่สุดเชลยสงครามส่วนใหญ่ก็ถูกขายไปเป็นทาสให้พ่อค้าชาวยุโรป ขายเลยแหมรบดีนักส่งไปขายยุโรป ใช่ไหม นั้นคนญี่ปุ่นก็ไปอยู่ยุโรปก็หลายคนนะเชื้อเขาทางนู้นเนี่ย ทีนี้การรุกรานเกาหลีของกองทัพญี่ปุ่นในครั้งนั้น เป็นสงครามครั้งที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียในศตวรรษที่สิบหก ใหญ่ นะครับ ด้วยทหารจำนวนด้วยจำนวนทหารที่แต่ละฝ่ายส่งเข้าสู่สมรภูมิ สู้กันเนี่ยประหัตประหารกันเนี่ย มีจำนวนประมาณ สามแสน นาย แล้วก็มียุทธบริเวณกินพื้นที่ไปทั่วคาบสมุทรเกาหลี ใช้พื้นที่เกาหลีเป็นการสู้กัน คนเกาหลีก็ลำบากเหมือนกันซวยเขาเรียก <laughs> จริงๆแล้วญี่ปุ่นจะบุกจีน <laughs> แต่ต้องผ่านเกาหลี เกาหลีก็ไม่ยอมนะทีนี้ เห็นไหม คนตายครับ มีคนตายถ้าเป็นทั้งทหารเป็นทั้งคนชาวบ้านพลเรือน บวกกันแล้วสามประเทศนี่ประมาณล้านหนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็ยังเป็นสงครามที่เข้าสู่ยุคใหม่ของประวัติศาสตร์สงครามเพราะว่ามีจำนวน ที่เรียกว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ ที่ค่อนข้างเริ่มทันสมัยแล้วตอนนั้น นะครับ แล้วก็ค่อนข้างรุนแรง ยิงนัดหนึ่งก็ระเบิดตูมแล้วก็ตายไปเยอะประมาณนั้นการทำลายล้างสูง นักวิชาการจากทั่วโลกก็ยอมรับว่าสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีและจีนในตอนนั้นน่ะ ไม่แพ้สงครามในประเทศแถบตะวันตกในยุคสมัยที่ใกล้เคียงกัน แน่นอนที่สุดแล้วครับว่าเมื่อสู้กันหนักขนาดนั้นผลของสงครามความเสียหายก็มากเช่นกัน ส่งผลกระทบไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นชาติที่ก่อความก่อสงครามก็โดนโดนด้วยแม้ว่าจะเป็นเกาะอยู่ทางนู้น มาส่งทหารเข้ามา ความพ่ายแพ้ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้ประเทศญี่ปุ่นอย่างมาก ญี่ปุ่นก็เคยแพ้มาแล้วพูดพูดถึงกันนะไม่ใช่จะแพ้ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเคยแพ้มาแล้วเหมือนกัน ส่งผลกระทบต่อคนญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจที่ประสบปัญหาอย่างหนักเพราะเอาเงินไปใช้ทำสงคราม ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ซื้อเสบียงอาหาร ส่งคนไปรบซื้อใช้แรงงาน นะครับค่าตอบแทนโอ้ยหลายอย่างเศรษฐกิจต้องใช้เงินใช้ทอง ซึ่งเป็นผลมาจากการนำทรัพยากรจำนวนมากมาใช้ในสงครามนั่นแหละ ข้าวปลาอาหารเสบียงกลาง แล้วก็การเสียชีวิตของทหารเป็นแสน ทำให้ความเชื่อมั่นในระบบบริหารประเทศของตระกูล โทโยโตมิ ก็ไม่ได้ลดลงนะครับคนญี่ปุ่นเขานับถือใครก็นับจริงๆ นะครับและทีนี้ต่อมาก็มีการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยมาสู่การเปลี่ยนอำนาจ ไปยังผู้ปกครองคนใหม่ ที่ชื่อว่า โทกุงะวะ อิเอยะสึ โทกุโทกุงะวะ อิเอยะสุ ที่โหนี่คืออ่านอ่านยากอ่านยาก <laughs> ไม่ใช่ง่าย <laughs> ไม่ค่อยคุ้นอะไรงงงงะนะ <laughs> คนนี้ไม่ธรรมดาเป็นโชกุน ปกครองประเทศ นะครับ เพราะว่าหมดยุคของไดเมียวเป็นใหญ่โชกุนไม่เป็นใหญ่แทน นะครับ ส่วนทางฝ่ายจีน ถึงจะได้รับชัยชนะและสูญเสียกำลังพลน้อยกว่าประเทศญี่ปุ่นก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะสงครามมันไม่ปราณีใครนะสงครามต้องสร้างความสูญเสียคือไปต้องยิงต้องฆ่าต้องกินต้องอยู่ใช่ไหมล่ะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง ต้องส่งเสบียงไปปลูกข้าวไม่ได้เพราะมัวแต่สงครามยิงกันอยู่ คนปลูกข้าวก็ส่งข้าวไปส่งน้ำไป ส่งอาหารไป จีนก็สูญเสียเงินทองท้องพระคลังจำนวนมหาศาลไปกับการทำสงครามกับ ประเทศญี่ปุ่นเพื่อปกป้องประเทศเกาหลีเหมือนกันนะ ในที่สุดก็เกิดกบฏแมนจูขึ้นในประเทศจีน ราชวงศ์หมิง ก็อ่อนแอ ก็ต้องพ่ายแพ้ต่อสงครามภายใน จนอำนาจการปกครองเปลี่ยนมือไปเป็นราชวงศ์ชิง ที่สถาปนาโดยชาวแมนจูนี่แหละสาเหตุที่หมิงล่มเหมือนกันส่วนหนึ่ง นะครับประเทศจีนเนี่ยยุคหลังๆนี่มีไล่จาก ล่มสลายของระบบกษัตริย์ก็จะมีชิงใช่ไหมล่ะชิง ราชวงศ์ชิงก็ล่มสลายในยุค สมัยของถ้าเทียบได้ก็ประมาณกรุงรัตนโกสินทร์นี่แหละรัชกาลที่ห้าแล้วเหล่านี้นะ ย้อนขึ้นไปก็จะเป็นหมิงย้อนขึ้นไปก็จะเป็นหยวนย้อนขึ้นไปก็จะเป็นซ่งใช่ไหมล่ะ ราชวงศ์ไล่ไป แต่ว่ายังไงก็ตามแม้ว่าจีนญี่ปุ่นจะเสียหายแต่คนที่เสียหายมากที่สุดคือเกาหลีครับ เพราะว่าทั้งระเบิดทั้งปืนกลทั้งคนตายทั้งบ้านเรือน ลาเป็นหน้ากองแหลกเป็นแหลกหญ้าแพรกเป็นแหลกลานใช่เลยคตินี้สุภาษิตนี้ ช้างสารอะไรช้างชนกัน ช้างชนกันหญ้าแพรกย่อมแหลกลานนี่ใช่เลยเกาหลีเป็นหญ้าแพรกเลยแหลกลานเลย นะช้างเวลามันสู้กันมันก็ ใช่ไหมต้องเหยียบเหยียบหญ้าเหยียบแผ่นดินเหยียบต้นไม้หักหมดโอ้ยนะครับเกาหลีก็เช่นกัน เพราะว่าเกาหลีนั้นใช้เป็นสมรภูมิรบ สงครามครั้งนั้นก็สร้างความเสียหาย ให้กับเกาหลีมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา พืชผลทางการเกษตร พื้นที่เศรษฐกิจส่วนใหญ่ของประเทศก็ได้รับความเสียหายจากสงคราม ความอดอยากโรคระบาดมามากมาย แต่โจรผู้ร้ายมีให้เห็นทั่วทุกหย่อมหญ้า นะไม่มีเงินทำไงก็ต้องขโมย นะไม่มีเงินทำไงก็ต้องไปปล้นเขากิน ขอไม่ได้ใช่ไหมล่ะต่างคนต่างก็หวงปล้นเลยฆ่าแกงโอ้ยตามมาใหญ่ๆอย่าไปสู้อย่ารบกันนะครับสงครามอย่าไปได้ปรารถนานะชักศึกเข้าบ้านนะอย่านะ สร้างความแตกแยกความสามัคคี ไม่ใช่สบายนะสู้กัน นะครับบ้านเมือง ไม่ไหว นะ เศรษฐกิจแย่ ไปทุกหัวเราแหงนี่ขนาดว่าจีนเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้เป็นสนามรบก็ต้องเศรษฐกิจสูญเสียบางงานต้องส่งเงินส่งทองซื้ออาหารการกินซื้อลูกกระสุนลูกระเบิด ไปให้ทหารไปรบกันที่เกาหลีญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ส่งกองกำลังส่งเสบียงส่งอาหารไปเหมือนกันก็ เศรษฐกิจแย่ญี่ปุ่นไม่ได้ดีขึ้นเลยสงคราม ตอนนั้น สมบัติของชาติมากมายถูกทำลาย รวมทั้งศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาการต่างๆก็ต้องหยุดการพัฒนา นะครับนับว่าเป็นผลกระทบ ของสงครามที่รุนแรงที่สุด เท่าที่เคยมีเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เกาหลีในตอนนั้น แต่ว่าสงครามก็ใช่จะสิ้นสุดลงนะครับก็ยังสู้กันมาเรื่อยๆทั่วนี้ ประเทศเกาหลีก็ยังตกอยู่ท่ามกลาง สงครามจนกระทั่งแบ่งเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ในเวลาต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ลำบาก นะครับบ้านเราใกล้ๆอย่างที่เขมรเนี่ยเห็นไหม นะพรพจน์เขียวสัมพันธ์พวกนี้โอ้ยพาคนเขมรไปตาย นับถือลัทธิคอมมิวนิสต์ ต้องการให้คนเท่าเทียมกัน <coughs> ใช่ไหมล่ะ คนที่เป็นหมอเป็นแพทย์ หมอกับแพทย์เดียวกันไหม พ่อค้านักธุรกิจ นายธนาคารครูนี่ฆ่าก่อนเพื่อนเลยครู นะพาไป บ้านนอกคอกนานี่พูดถึงเขมรเลยนะ เกาหลีจบไปแล้ว ก็พาไปทำไร่ไถนา คนตายเป็นล้านครับ ที่เขมรอดอยากปากแห้งเกิดทุกข์พิกภัย คำว่าทุกข์พิกภัยคืออดอยากทั้งประเทศ แบบวงกว้างนะครับคำว่าทุกข์พิกภัยเปิดไปดู คำแปลแล้วเนี่ยเออทุกข์พิกภัยเนี่ยโอ้ย ลำบาก นะครับ เกิดสงครามผู้นำ บ้าอำนาจก็เรียกก็ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้คนดีคนกินเอ่อคนกินดีอยู่ดี แล้วพวกนี้ไม่ใช่มีความรู้ไปเรียนต่างประเทศมาก็ ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนแนวคิด นะกะว่าให้ประชาชนมีความสุข ที่ไหนได้ตายเป็นล้าน ประเทศเขมรตอนนี้ก็โอ้ลำบาก ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับบ้านเราก็ดีขึ้นเยอะนะครับถ้าว่าไปแล้วถนนหนทาง นะการทำมาหากิน ก็เปลี่ยนไปเยอะ ทุกวันนี้ นะครับ ร้านรวงอาจจะดูคนน้อยๆ แต่ว่า ถามดูแล้วก็ขายได้อยู่ ที่คนดูน้อยเพราะว่ามีคนรับส่งสินค้ามีอาชีพใหม่เกิดขึ้นมา อยากกินอะไรก็กดแอปขึ้นไป โหลดแอปมาแล้วกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ สั่งมาเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งถึงบ้าน อยากซื้อของอะไรกดทางมือถือก็แก๊กก็แก๊ก ส่งถึงบ้าน เร็วบันตรงวันไม่ต้องไปเดินห้างแล้วตอนนี้ ห้างเลยเหงาเลยเงียบประตูน้ำเงียบเชียบเลยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แทบจะไม่มีคนเดิน <laughs> ใช่ไหมโลกมันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยน นะครับที่พูดพูดเนี่ยก็ออกทางวิทยุอ่าวิทยุเมื่อก่อนก็โอเค คนก็ฟังเยอะ นะ ก็เปลี่ยนมีสื่อใหม่มาออก Facebook ออก YouTube แล้วก็ถ่ายทอดไปทาง Facebook YouTube อุ้ยนะฟังกันทั่ว เอาละทีนี้กลับมาคุณณรงค์ยังพูดเรื่องจีนกับญี่ปุ่นอยู่สู้กันอยู่ ทีนี้จีนกับญี่ปุ่นก่อนที่จะเกิดสงครามใหญ่หลังจากความขัดแย้งในศตวรรษที่สิบหก ทุกคนก็มีแผล นะครับ เมื่อสู้กันแล้วก็ต้องเลียแผล <laughs> เข้าใจว่าเลียแผลนะ <laughs> นอนเลียแผลอยู่ใช่ไหมนึกเห็นสภาพไหมวิทยุไม่เห็นภาพก็ต้องพูดอธิบายเข้าใจนอนเลียแผลอยู่ ทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นก็จับมือกันนะครับทีนี้ มาเจริญสัมพันธไมตรีในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะต่างก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายในประเทศของตน ต่างฝ่ายต่างต้องเผชิญทั้งศึกนอกศึกในจนประเทศต้องอยู่ในความวุ่นวายอ่อนกำลัง จนไม่มีใครจะฆ่าใครแล้วตอนนี้ เพราะว่าสู้กันมาแล้วเหนื่อย ทีนี้ช่วงระยะเวลาสงบศึกนั้นก็กินเวลา ยาวนานกว่าสองร้อยปี นะครับนานเหมือนกันนะสองร้อยปีนี่ นอนเลียแผลอยู่สองร้อยปี ประวัติศาสตร์ของทั้งสองชาติตลอดจนช่วงเวลานั้นก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นมากมาย และเป็นเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่การเกิดสงครามใหญ่ในศตวรรษที่สิบเก้า ไม่เข็ด เขาไม่เข็ด เลียแผลอยู่สองร้อยปี พอถึงศตวรรษที่สิบเก้าก็จะเอากันอีกแล้ว ทีนี้เมื่อย้อนรอยศึกษาประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศคือญี่ปุ่นและก็ประเทศจีนในช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็จะทำให้เข้าใจเรื่องราวของสงครามในศตวรรษที่สิบเก้า นะครับ เพราะว่าในช่วงศตวรรษที่สิบหก จนถึงช่วง ที่ทั้งสองประเทศเริ่มขัดแย้งกันอีกในปลายศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ย มันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน สองร้อยปีสองร้อยห้าสิบปีที่สงบสุขมานอนเลียแผลกันอยู่นี่ก็ ไม่ใช่เลียธรรมดานะครับก็สะสมกำลังเหมือนกัน คนมักใหญ่ไฟสูง หลังจากที่พ่ายแพ้ในสงครามหลังจากที่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในสงครามบนคาบสมุทรเกาหลี ในปี หนึ่งพันห้าร้อย เก้าสิบ เก้าสิบแปด ในศตวรรษที่สิบหกที่ว่า ผลจากการทุ่มกำลังพลและงบประมาณมหาศาลในการทำสงครามกับประเทศจีนและเกาหลี ทำให้ประเทศญี่ปุ่นต้องอยู่ในสภาวะอ่อนแอ นะครับ แล้วเมื่อสิ้นยุคสิ้นสมัยของโทโยโตมิ ฮิเดโยชิหมดอำนาจ นะครับ ศึกภายในก็เริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง รบกันเอง ไม่รบกับคนอื่นก็รบกันเองทีนี้ เจ้าเมืองจากหลายแคว้น ต่างคิดเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แล้วก็เริ่มก่อสงครามระหว่างแคว้นขึ้นมาในญี่ปุ่น จนเกิดการรวมชาติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อโทกุงะวะ อิเอะยะสึ ไดเมียว ยอดนักรบสามารถใช้กำลังเอาชนะแคว้นต่างๆได้หมดในปี หนึ่งพันหกร้อย หลังจากเป็นใหญ่เหนือทุกแคว้นแล้ว อิเอะยะสึก็ตั้งตนเป็นผู้ปกครองญี่ปุ่นทั้งประเทศ ที่มีอำนาจอย่างแท้จริง โดยขึ้นดำรงตำแหน่งโชกุน นะครับ และก็สร้างอารยธรรมใหม่ขึ้นมา เป็นการเริ่มต้นของยุคสมัย เอโอ นะครับ หรือยุคโทกุงวะนะครับ นโยบายการปกครองแบบโทกุงวะนั้น ไม่มีการล่าอาณานิคมเหมือนกับที่ผ่านมา และมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาประเทศ อีกทั้งความสัมพันธ์กับประเทศจีนก็เป็นไปด้วยดี ทั้งสองประเทศได้มาทำการค้าร่วมกัน อีกทั้งยังเปิดรับอารยธรรมจากชาติตะวันตกที่เดินทางมาค้าขายกับญี่ปุ่นมากขึ้น เริ่มเปิดประเทศ แล้ว พวกตะวันตกก็นำความรู้ใหม่ๆมายังเกาะญี่ปุ่นมากมาย ที่เห็นได้ชัดก็คือเทคโนโลยีการเดินเรือที่พัฒนาไปมาก ผลพวงของการรับวิทยาการจากชาติตะวันตก แต่โชกุนอิเอยาสึก็ครองตำแหน่งโชกุนเพียงสองปีเท่านั้นแหละครับ เมื่อการเมืองเริ่มนิ่งก็ส่งมอบอำนาจ ให้แก่บุตรชายที่ชื่อ โทกุงาวะฮิเดะตะดะ ที่เข้ามาบริหารประเทศโดยยังมีโชกุน คนเก่าควบคุมดูแลอยู่ จนถึงปี หนึ่งพันหกร้อยสิบหก โทกุงาวะอิเอยาสึก็ถึงแก่อสัญกรรม โชกุนฮิเดะตะดะ จึงมีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองเต็มที่แล้วครับ แต่โทกุงะแต่โทแต่ว่าคนที่ชื่อว่าโทกุงาวะผู้เป็นลูก ไม่ยินดี กับการเปิดประเทศให้ชาวต่างชาติเข้ามาค้าขายกับญี่ปุ่น เหมือนผู้เป็นพ่อพ่อชอบให้คนต่างชาติมาแต่ลูกไม่เอา เพราะชาวตะวันตกนั้นนอกจากจะมาทำการค้าขายแล้วยัง มีครูสอนศาสนาคริสต์เดินทางมาเผยแผ่ ศาสนาคริสต์ให้กับชาวญี่ปุ่นอีกจำนวนมาก แล้วก็มีชาวญี่ปุ่นที่หันไปนับถือคริสต์จำนวนมากและมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตรงนี้แหละสำคัญ โชกุนฮิเดะตะดะก็ตระหนักดีว่าศาสนาคริสต์อาจจะเป็นตัว บ่อนทำลายระบอบการปกครองญี่ปุ่น และก็โชกุนฮิเดตะดะเชื่อว่านักสอนศาสนาจากต่างแดน ไม่ได้มีจุดประสงค์แค่เผยแผ่ศาสนาเท่านั้น แต่เป็นส่วนหนึ่งในการแผนการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก จึงดำเนินการปราบปราม เหล่าผู้ที่สอนศาสนาด้วยความเหี้ยมโหด ฆ่าเลย ตอนนั้น ฆ่านักเผยแผ่ศาสนาคริสต์ นโยบายการปราบปรามคริสเตียนดำเนินเรื่อยมาจนถึงปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม โชกุนฮิเดตะดะก็ได้สละตำแหน่งให้แก่บุตรชาย คือโชกุน โทกุงาวะอิเอยาสึ ส่วนโชกุน ฮิเดตะดะได้ดำรงตำแหน่งเป็น องโงโชหรืออดีตโชกุนที่ยังมีอำนาจ สละราชบัลลังก์ให้ลูกแต่ตัวเองก็ยังมีอำนาจเหนืออยู่ แล้วก็ยังดำเนินการปราบคริสเตียนอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งว่าถึงแก่อสัญกรรมถึงหยุด แต่ปัญหาคริสเตียนยังไม่จบสิ้นชาวตะวันตกก็ยังหลั่งไหลเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนยากที่จะควบคุม นะครับ อีกทั้งในสมัยโชกุนอิเอยาสึก็มีการลดอำนาจของเหล่าไดเมียว แล้วก็ซามูไรชนชั้นสูง ในระบอบศักดินาลง เพื่อให้ง่ายแก่การปกครอง การเปลี่ยนครั้งใหญ่ในครั้งนี้ ก็ทำให้เหล่าอำนาจเก่าไม่พอใจแล้วครับจึงเกิดการต่อต้านและเกิดกบฏ ชิมะบาระหรือกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่เป็นคริสเตียนที่ญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นไปนับถือคริสต์ก็แบ่งเลยตอนนั้นนะตอนนั้นอันนี้ประวัติศาสตร์นะครับเล่าให้ฟัง เมื่อเกิดความวุ่นวายทั่วประเทศ โชกุนเอยาสึก็ดำเนินนโยบายปิดประเทศเลย ไม่เอา เพื่อแก้ปัญหาภายในประเทศเพราะว่าสู้กันเอง เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเมืองและการปกครอง ในระบอบโทกุงาวะต่อไป โดยญี่ปุ่นได้ยกเลิกการค้ากับชาติตะวันตกทั้งหมด ห้ามชาวต่างตะห้ามชาวตะวันตกเข้ามายังญี่ปุ่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ยกเว้นพ่อค้าจากฮอลันดาที่ยังทำการค้ากับญี่ปุ่นได้ แต่ก็ต้องถูกควบคุมอย่างเคร่งครัดจากรัฐบาล และชาวญี่ปุ่นเองก็ห้ามออกนอกประเทศเหมือนกัน นะคือถ้าหนีออกไปก็คือตัดประหารชีวิตเลยอย่างเดียวตาย ห้ามออกปิดประเทศปิดแล้วก็ต้องปิดให้สนิท แต่ความสัมพันธ์กับประเทศจีนและเกาหลียังเป็นไปด้วยดี ญี่ปุ่นยังคงเจริญสัมพันธไมตรีและทำการค้า กับจีนอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะรบกันมาก่อนหน้านี้ เวลาของเราก็ไม่มาก เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพรุ่งนี้ยังคงพบกันอยู่นะครับไม่ไปไหน
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ